เขาเต็มแล้วตรงนี้ มันเติมตรงร่องนี้นิดเดียวนะ เดี๋ยวทับตรงนี้พอเราทับขึ้นขึ้น ตรงนี้ก็ตรงนี้รู้สึก
ตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้เติมตรงนี้ก็ได้นะ lateral tear trough นะตรงนี้ก็เติมตรงนี้นิดนึงแล้วก็เติม lateral นิดนิดนึง นะแล้วก็เอา cannula เจาะเข้าตรงนี้แล้วก็ร้อยเข้ามาตรงนี้นะอันนี้เห็นได้อีกมุมหนึ่งนะเพราะเพราะฉะนั้นข้างนี้ ข้างนี้ตรงนี้เต็มละ เขาเพิ่ง เขาเพิ่งฉีด ก็จะเหลือข้างนี้นะแล้วก็ฉีด lateral tear trough นะข้างนี้แล้วข้างนี้ก็ฉีดตรงนี้นิดนึงนะแล้วก็เข้าตรงนี้นิดนึงให้มันเต็มนะ tear trough นี่มันก็จะมี medial tear trough นะแต่ lateral tear trough อันนี้บางทีเขาเรียก palpebromalar groove ก็คือ lateral tear trough นะ คนนี้เขาก็ฉีดมาแล้วตรงนี้ก็อิ่มเต็มขึ้นมาแล้วก็เหลือตรงนี้นะ โอเค physical exam อ่ะ physical exam จะฉีดตรงไหนบ้างจำพูดคร่าวๆให้ฟังละตรงนี้เติมเข้าไปตรงนี้นิดนึงนะ เห็นไหม อ่ะวาดวาดนิดนึงเอาวาดเลย วาดนิดนึงวาด tear trough นิดเดียวเอง ไม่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 ต้องยาวมากตรงนี้ นิดเดียวเองโอเคแล้วตรงนี้ ตรงนี้ก็ จางๆหน่อยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเข้าเราเข้าจุดเดียวไม่ได้เพราะเข็มมันไม่โค้งตาม ไม่ใช่มาอย่างนี้ปั๊บว่าเราก็อย่างนี้เราต้องเจาะตรงนี้เพื่อเข้าตรงนี้แล้วตรงนี้อาจต้องเจาะตรงนี้เพื่อเข้าตรงนี้เข้าใจนะสองข้างอ่ะฝั่งนู้นจะจะเจาะ ฝั่งนู้นก็ตรงนี้เต็มแล้วนะก็เข้าตรงนี้ที่เดียวนะเอาว่าตรงนี้ มาถึงตรงนี้หน่อย โอเคเราก็ได้เห็นการฉีดแบบ medial tear trough และ lateral tear trough นะ
อาจารย์คะอันนี้คือเราไม่ต้อง mark เหมือนตอนแรกเหรอคะที่ให้แบบเป็นแบบ ไอ้ lateral ที่อาจารย์บอกว่ามัน ให้ดูตัว
โจ
ใช่ใช่
คนนี้เขาไม่ ดีเขาไม่รอ
อ๋อเราก็เลยเติมแค่ small
อ๋อดีอยู่
อืม
lipofacial
ปัญหาคือเราต้องดูคนไข้ ถ้าคนไข้ดีไม่ร้อนเราไปฉีดมันก็บวม
อ๋อใช่เออ
อ๋อมันก็จะมี
อืมคนนี้คนนี้
อันนี้เขาฉีดมาแล้วอะค่ะ
เออเขาฉีดไปแล้วเขาตรงนี้เขาเต็มแล้ว นะคนนี้คนนี้เขาจะเหลือตรง medial tear trough นิดนึงแล้วก็ lateral tear trough นิดนึงแต่หนูก็ได้เรียนตรงตรงเนี้ยหนูจะจะเห็นตรง lateral tear trough นะ เพราะปกติคนก็ไม่ concern เรื่องนี้แต่ถ้าฉีดมันก็จะทำให้ตรงนี้เต็มขอบตาก็เต็มนะเดี๋ยวอาจารย์ถ้าเกิดอาจารย์เหลือเดี๋ยวอาจารย์จะสอนวิธีฉีดแบบ ฉีดแบบว่าใช้เข็มคมอ่ะเวลามี area loss นิดนึงเราปักชน bone มันก็จะ precise มากขึ้นอะไรฉีดให้ดูนิดนึงนะ โอเค อ่า นะ
ยังเข็มคมเหรอคะ
อ่าอ่า คนที่ทายาชาไหมเนี่ย ทาแล้วนะนะแล้วฉีดให้ดูสักจุดหนึ่งนะ
คมเหรออาจารย์
เออเอาเอาเข็มคมก่อนอันนี้ฉีดให้ดูนะเวลาถ้าเราจะฉีดแบบบางคนเนี่ยมี loss ตรงนี้มีร่องตรงนี้นิดนึงเราก็อยากจะฉีดแต่เราก็จะต้อง pinch ตรงนี้นะแล้วเราต้องมือกานะไม่ให้มันไป เข้าใจไหมไม่ให้ไปถูกโกลนะ แล้วก็ การการฉีดพวกนี้มันก็จะดีตรงที่ว่ามัน precise นะเราก็ฉีดเข้าไปอย่างเงี้ย นะ ถูกกระดูกแล้วแล้วก็ปล่อยยา
อาจารย์ปักถึงดินเลยอะค่ะ
ที่ orbital rim ศูนย์จุดหนึ่งพอละ เข้าใจไหม แล้วเราก็ไล่ไปเรื่อยๆฉีดไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าสมมติเราใช้เป็น Restylane Vitality มันจะมี Smart Click เราจะได้รู้ปริมาณที่ออกแต่พวกนี้ไม่มีนะโอเคนี่ก็คือฉีดให้ดูนะ ว่าเวลาเราฉีดที่เป็นแบบใช้เข็มคมมันจะ precise มันจะถูกตำแหน่งสมมติตำแหน่งไหนเราตรวจแล้วเราได้เป็น bone loss เราฉีดไปเลยนะแต่เด็กคนนี้มันไม่ loss นะนะแต่มัน loss ตรงด้าน lateral กับ medial tear trough อ่ะเราเริ่มเราเริ่มเราใช้เข็ม cannula เลยเข้าใจไหมเมื่อกี้ฉีดโชว์ให้ดูว่ามันมีการฉีดหลายอย่างนะฉีดเป็นแบบโดยใช้เข็มคมกับเข็ม
ฉีดยาชาไหม
cannula อ่ะฉีด
ฉีดยาชาไหมคะ
อ่ะฉีดยาชาอ่ะอ่ะเราก็เทียบเข็มอ่ะเทียบเข็มก็เมื่อกี้เทียบยัง อ่าเทียบเข็มอันนี้เข็มเข็มใหม่สุด
อันนี้ไม่อาจารย์เปิดไมค์แล้ว
อันนี้ใหม่โอเค นะเทียบเข็มแล้วก็ดูข้างในนะแล้วกลับประมาณนี้อ่ะเขาเข้าถ้าเป็นถ้าเป็น superficial ไม่ต้องอยู่ระหว่าง โอ อาร์ แอล กับ zygomaticocutaneous เพราะเราเจาะปุ๊บเราถลายไขขึ้นเลยเพราะฉะนั้นแถวนี้ปลอดภัยไม่ต้องลงลึกก็เจาะหนึ่งเลเวลแล้วพอเข้าไปปุ๊บแล้วก็เปลี่ยน plane ทันทีนะ อ่ะเราจะเจาะเข้าตรงไหน อ่ะอ่ะตรงนี้ก็ได้ อ่ะเราฉีดยาชาตรงนี้ปุ๊บแล้วเราเข้าไปเลย เข้าได้ไม่เป็นไรมันพออยู่แล้ว กะดูดีๆ ให้ให้ให้ตรงกับแนวเข็มตรงนี้ โอเคให้มัน เส้นเส้นตรง
ต้องโดนไหมคะ
โอเค มือสั่นเหรอ
อืม
พอเข้าใจใช่ไหมฮะ พวกนี้เราก็ พอแล้ว พอแล้วปล่อยมันดึงมันอ่ะเก็บ เข็ม อ่ะเข็มเปิด
อืม
หนึ่ง bevel ปักตั้งฉาก เออ เอาปักนี้ก็ได้ปักเอียงไปที่ที่เราจะปล่อยเข็มเข้าไปเอาเข้าไปหนึ่ง bevel หนึ่ง bevel ก็คือรู้จักใช่ไหมอ่ะยังไม่ถึง bevel นี่ครึ่ง bevel เอาให้ปิดมิดหัวเข็ม
ค่ะ
โอเคเอาเข้าไปอีกให้มันบิดหนึ่ง bevel โอเคเอาหนึ่ง bevel ละ โอเคนะ นะ นะหนู
หนูต้อง
หนูต้องจับเองนะเพื่อที่จะได้เกิดแรง counteract นะ counteract แล้วเราก็ ถ้าแบบนี้เราไม่ต้อง per pen เราไม่ต้องปักลูกดอก เพราะถ้าปักลูกดอกมันต้องลงไปถึงชั้น ชั้นกระดูกใช่ไหมอันนี้พอปักเข้าไปพอพ้นเข้าไปนิดนึงปั๊บดู สไลด์ขึ้นเลย นะ parallel เลยพอเข้าไปปั๊บ
อืม
parallel เลย โอเคเข้าใจนะ
ค่ะ
อ่าเตรียมมืออย่างนี้ทำมืออย่างนี้ทำมืออย่างนี้โอเคอ่าเดี๋ยวง่ายกว่าป่ะอ่าเอาเนี่ยอ่ะมาอย่าเพิ่งเดี๋ยวอาจารย์จะต้องเป็นคนช่วยช่วยหนูดึง
ช่วยดึงออก
อ่าหนูหนูหนูทำก่อนสิไม่ใช่หนูต้องจับเออเออตรงนี้โอเคแล้วอาจารย์ช่วยดูดอกหนูหนูจะได้เห็นรูไงโอเคแล้วหนูก็ตั้งสติดีๆเอาเข้าไปเลย
ค่ะ อ๋อต้องทำ เอะต้องเป็นจับลูกดอก
ไม่ไม่ต้องจับลูกดอกอันนี้ไม่ต้องจับลูกดอกใช่ใช่
อ๋อเพราะว่าไม่ได้เพอร์เพน
เข้าไปยังเข้าไปแล้วสไลด์เข็มเลยสไลด์เข็มถากไปกับผิว
เข้าไปแล้วค่ะอาจารย์
ถากเข้าไหม
ค่ะ
เข้าแล้ว
ติด
เดี๋ยวก่อนนะ หนูหนูหนูยังปักไม่ถึง หนูก็ไปท้าถ่ายละเห็นไหม หนูก็ถ่ายไปชุบ ถากผิวไป เห็นไหมถากอันนี้นะ อ่าตรงนี้ถากไปแล้วถึงตรงนี้อ่าไปเริ่มปล่อยยา ปล่อยยา retrograde retrograde threading นะเป็นเส้นนะให้ continuously อันนี้
อ๋อ
นี่นี่มาถึงรูแล้วยังเดี๋ยวกันนะ
นี่ค่ะ
อ่า
ใช่ไหมคะ
อ่าถึง
ตรงนี้แล้วค่ะอาจารย์
อ่าถึงตรงนี้อ่ะค่อยพอถึงตรงนี้ปั๊บก็ค่อยๆปล่อยยา เป็น retrograde ที่ดิ้นหนักตามเส้นเลยคนนี้ไม่ต้องปล่อยเยอะเพราะว่าเขา ถอยเสร็จปล่อยเสร็จแล้วค่อยๆถอย ค่อยๆถอยค่อยๆถอยค่อยๆถอย ค่อยๆถอยค่อยๆถอย ค่อยๆถอย ได้กี่ซีซี ออกมายัง
ออกมาแล้วค่ะ
ออกมาแล้วนะออกง่ายไหม
ง่ายค่ะ
ออกง่ายเพราะพวกยาที่มันไม่เหนื่อยเนี่ยออกง่าย โอเคถอยยัง
ได้ศูนย์จุด
ถ้าได้สิบเท่าไหร่นะ
ได้ลงมาอ๋อไม่ใช่ลงมาศูนย์จุดหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ดูให้ โอเคพอละเนาะ เดี๋ยว เอาไป ต่อไปหนูก็ เข้าตรงนี้ เข้าตรงนี้ อันนี้เสร็จละ นะต่อไปหนูเข้าทางด้านนี้ เข้าทางนี้เพื่อที่จะมาเก็บร่องทางด้านนี้ เขาจะมาให้มัน ก็คือหมุนไปอย่างนี้นะ
ค่ะ
ก็คือเจาะรูตรงนี้โอเค อ่ะปิดนะแล้วก็ พยายามทำความสะอาดบ่อยๆ
อันนี้ต้องไม่ต้องใช่
ยาชายังไม่ได้ฉีดเลยอ่ะเดี๋ยวปิดก่อนปิดนี่ นะหรืออยากอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้ตรงนี้ อ่าหนูจะเจาะตรงนี้ใช่ไหม อ่าหนูต้องทาบเข็มก่อน ทาบเข็มว่าหนูจะเจาะตรงไหนที่มันจะให้เข้าไปได้ถึงตรงนี้นะ อ่ะเจาะนี้ก็ได้เนาะ เข้ามาจากตรงนี้ นะเข้ามาจากตรงนี้ ฉีดยาชา ตรงนี้ โอเคมาเจาะ หนูหนูหนูต้องเจาะแล้วหมุนไปทางนี้หัน direction ไปทางนี้นะเพราะเราจะเอียงมันจะได้แบบทำให้เราเหมือนกับไอ้
อ๋อเพราะว่าเรา
tunnel อ่ะ โอเค เขายัง
เขายังค่ะยังไม่สุดได้แล้วค่ะ
โอเค
นิดนึง
เอามา เดี๋ยวอาจารย์ช่วยดีกว่า มา อ่า อ่าโอเคเอานะเห็นยัง
ค่ะ
อ่าเข้าไปเลย แถวนี้จะบลีดเยอะ ถือหน่อยถือหน่อย หนูจะต้องจับเองดีกว่าเนาะ จับเองหนูจะได้แบบ counteract ได้อ่ะเห็นรูปั๊บเข้าไปเลย เตียงสูงไปสำหรับน้องเขาป่ะวะโอ้ยไม่ได้เข้ารูคนละรูอ่าหนูเห็นรูไหม
เห็นค่ะ
เห็นปั๊บนะแถวนี้บลีดเยอะเราก็ต้องแบบ อ่าหนูต้องลงไปนิดนึงตั้งตั้ง คือคือไม่งั้นหนูจะไปไม่ถึง
ไม่ไม่อยากให้
หนู หนูต้องบีบอย่างนี้หนูต้องบีบอย่างนี้
ต้องบีบให้เนื้อมันขึ้นมา
ให้มันเออให้เนื้อมันขึ้นมา
ค่ะ
อ่าหนูเพราะ เออนะบีบอย่างเงี้ยบีบให้เนื้อขึ้นมา ปุ๊บเข้ายัง ถ้าไม่ถ้าไม่แน่ใจเจาะใหม่
ใช่ไหมคะ
อ่ะเอาเข็มเจาะใหม่เอามาเข็มมาอีกทีนึงเจาะใหม่อ่า ฉันเจาะให้หนูนะ
ค่ะ
อ่า อ่าไป หนูดึงเอะหนูหนูดึงเอ่ออาจารย์ดึงเข็มให้อาจารย์หนูต้องจับเอง
ขอเตียงอ๋อ ขอเตียงต่ำกว่านี้นิดนึงค่ะ
อ่าเตียงเขาต่ำไปสูง
ต่ำใช่ไหม
ต่ำลงอีกนิดนึงค่ะ
เออน้องเอา
แป๊บนึงนะ มันมันต่ำสุดแล้วแต่เดี๋ยวจะเอา
อ๋อค่ะเอา
อืม
ศีรษะลงนิดนึงเนาะ
ที่เอง ค่ะ
ได้ไหมคะ
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
โอเคได้อ่านะได้นี้ให้เราทำงานสบายที่สุดนะ อ่ามาเริ่มเลยอ่ะเปลี่ยนไฟดิเปลี่ยนไฟ ได้ไหมหนูหนูหนูสลับหนูถนัดยัง อ่านะเอาแล้วนะดูดีๆนะเจาะรูพอรูตรงปั๊บหนูยัดเข้าไปเลยชุบอ่ะไปเข้าไปเลย
อุ้ย
ไม่เข้าอีกอ่ะ เนี่ยอ่ะหนูเห็นรูยัง
ค่ะ
เห็นพยายาม <laughs> ต้องเข้าให้ได้อ่ะรูนั้น อ่าหนูต้องเข้าให้ได้
ค่อนข้างที่จะ
เข้าใจไหม หนูหนูลองหนูหนู
เข็มก็แบบอย่างนี้แล้ว
หนู เออหนูลองตั้งอย่างนี้ลองตั้งอย่างนี้ นะ ลองตั้งอย่างนี้นะ
ขึ้นมาใช่ไหม
ให้มันแบบ เนี่ยให้มันอย่างนี้ หนูต้องหาทางเข้าให้ได้หรอต้องหาปุ๊บอย่างเงี้ย นะ ลงมาทำเอง ไม่ได้เจาะไม้ มาเลยครับ เอาเช็ดหัวเข็มเช็ดเลือดหน่อย เช็ดเลือดเช็ดเลือด เอาเดี๋ยวเจาะให้อีกนิดนึง เจาะอีก มามาหนูเอาอีกเข้าแล้วนะคราวนี้น่าจะเข้าแล้วนะ อ่ะมาเต็มตัว เอามาอยู่เห็นไหม ลงมาข้างล่างหน่อยนึง ค่อยซับให้ อ่าดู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 รูดีๆนะ ดูปั๊บเนี่ยหนูก็เข้าไปทางรูนี้เลยนะ อ่ะมา อ่ะมา อ่ะเข้าแล้วนะ เข้าแล้วแต่หนูอ่ะเข้าไปแล้วแต่แต่หนูจะวิ่งเข้าไปข้างบนได้ไงหนูต้องลงมาข้างล่างเออ
ลงลงข้างล่าง
นะ เข้าไปนะอ่ะดัน counteract
อาจารย์
อย่าให้มืออย่าให้มือถูกเข็ม
ค่ะ
มามาหนูอย่าเปลี่ยน มามา เข้าไปแล้วใช่ไหม หนูต้องให้ นะอย่างนี้ใช้ใช้ใช้ ใช้วิธีสกรูอย่างเงี้ยนะ อุ้ยหลุดแล้ว เฮ้ยมาเช็ดหน่อยเช็ดหน่อย